เอ๊ะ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 โมนั่งเอ๊ะเอ๊ะ ลูกก็เล่นลูกบอลตามอ่ะ โมมา ตายแล้วโมมึงตายแล้วมามาพ่อ อะเดะอะเดะอะเดะเดะ เดี๋ยวสูงเดี๋ยวสูงไม่ต้องยืนเดี๋ยวสูง <laughs> แย่งลูกบอลโม เอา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 ใครจะได้วะเนี่ยเอากัดหูแม่งเลย เอา เอา เอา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  โมโดนแอบดูดนมแล้ว โมเอามา